สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตรอสักครู่นะครับผม วันนี้ก็อยากจะพูด วันนี้ก็อยากจะพูดถึง ถึงเรื่องคดีเนาะ เพราะว่าเพิ่งสืบพยานกันมาเมื่อล่าสุดก็เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานี้นะครับ ก็บังเอิญบังเอิญนะครับผม บังเอิญว่าไปได้ยินทนายท่านหนึ่งบอกว่า อะไรนะ จะให้โจทก์โจทก์ร่วมคัดค้านการประกันตัว มาพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าโจทก์ร่วมจะคัดค้านการประกันตัวได้หรือไม่นะครับ อืม นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตรอ รอสมาชิกท่านอื่นก่อนนะครับผมครับ สวัสดีครับ คุณเสน ศินรินทร์นะครับผม คุณสากล สวัสดีครับ คุณติ้มติ๋ม สวัสดีครับ คุณวัน คุณหวานเจี๊ยบ สวัสดีครับ คุณอาคมใจภพ สวัสดีครับ คุณคิงจันพันธ์ สวัสดีครับ คุณอิสระ สวัสดีครับ อ๋อ คุณอิสระ อ๋ออ๋ออ๋อจำได้ละ ที่เจอกันที่ อ่า ร้านนั้นอะซื้อ เอฟ ซี ซื้อเสื้อให้แจ้งสีและไซส์ที่ทนายอุทัยนะครับ รับทราบครับผมครับ ขอบคุณมากคุณ ขอบคุณ เอฟ ซี ครับผมครับ คุณ อืม นะฮะ คุณเอเทนสมหมายนะครับ คุณมาลีนะครับผม คุณพิลาครับผม สวัสดีครับ คุณระรินนะฮะ คุณนิดนิดครับผม คุณแรมโบ้ คุณเบญจมาศนะครับ เดี๋ยวนะครับ รอ รอเพื่อนๆก่อนนะครับผม เพราะว่าวันนี้ผมไปเจอ จริงๆผม ผมไม่ค่อยได้เข้านะครับผม แต่ผมไปเจอทนายท่านหนึ่ง อ่า พูดเรื่องว่าวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเนี่ย จะคัดค้านการประกันตัวว่าซ่าน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวทนายโชคมาไขก๊อกให้นะฮะ เดี๋ยวรอ รอก่อนนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับผม ให้มาเยอะๆนะครับ เดี๋ยวทนายโชคจะไขก๊อกให้ว่า คดีนี้โจทก์โจทก์ร่วมจะคัดค้านการประกันตัว ได้หรือไม่ อาศัยเหตุผลอะไรที่จะคัดค้านการประกันตัวนะฮะวันนี้ทนายโชคจะพูดเงื่อนแง่การคัดค้านการประกันตัวให้ฟัง เพราะว่า ผมยังไม่เห็นมีทนายท่านใดออกมา แย้งเรื่องนี้นะครับผมก็เลยจะมาเปิดประเด็นใหม่แต่ทนายฝั่งตรงข้ามนะเขาเปิดประเด็นมาแล้วว่าจะให้ทางฝ่ายโน้นน่ะ ทางฝ่ายโจทก์ร่วมน่ะคัดค้านการประกันตัว นะฮะเดี๋ยวรอก่อนครับผมเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนอือฮึ อือ อ่าคุณเต๋าพรพันธ์นะครับคุณนิดคุณนิดน้อยสวัสดีครับคุณชวนพิษครับผมคุณคุณเต๋าพรพันธ์คุณลำดวนสวัสดีครับคุณปราณีคุณป้าอ้อยสวัสดีครับคุณอารันคุณ นาริสานะครับผมคุณสากลสวัสดีครับคุณเจสันครับผมสวัสดีครับ คุณรัตนาคงดันคงดันคงดันสวัสดีครับคุณ เอฟ จี เอฟ จี สวัสดีครับนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ มีสมาชิกอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดท่านผมขออนุญาตอยู่ที่สัก สองร้อยท่านนะครับผมครับ เดี๋ยวผมจะไขก๊อกให้ว่า ทนายฝ่ายโน้นบอกว่าวันที่สามสิบเอ็ดจะคัดค้านการประกันตัว เดี๋ยวทนายจะไขก๊อก ให้ฟังว่า จะคัดค้านการประกันตัวได้หรือไม่อย่างไรอาศัยกฎหมายตัวใดมีเงื่อนไขที่แท้จริงอย่างไรนะครับผม พูดมันพูดง่ายเนาะพี่น้องเนาะ อืม นะฮะเดี๋ยวทนายโชคจะอธิบายให้ฟังสวัสดีครับคุณสาครครับสวัสดีครับคุณประกายคุณกรวิภาสวัสดีครับคุณพรพัฒน์ มบเม นะครับผมคุณชลาธานาสวัสดีครับ อืม <laughs> คุณยุวรีโซดาจันทร์สวัสดีครับนะฮะคุณโสพลลิ้มเจ้าหวดครับผมครับ อืมคุณสาวค่ายบางระจันคุณหมูหยองชีวิตสวัสดีครับผม นะคุณจิตสุภสุภารานะครับผมถ้าอ่านผิดขอโทษนะครับผมคุณพี่บ่าวนำทักทายครับสวัสดีครับ นะฮะคุณทิพรัตน์สวัสดีครับคุณโสพลคุณมูมูสวัสดีครับ นะฮะเดี๋ยวทนายโชคจะไขก๊อกให้ฟัง มีทนายฝั่งตรงข้ามบอกว่าจะคัดค้านการประกันตัว นะฮะ อีหยังน้อสิมาคัดค้าน สิเอาหยังมาคัดค้าน มีคัดค้านเงื่อนไขแนวใดเดี๋ยวทนายโชค จะพูดให้พี่น้องฟังนะครับผม คำพูดน่ากลัว แต่จะทำได้หรือไม่ อ่ะนะครับผมจะพูดให้ฟังนะครับผม อ่าตอนนี้ก็อยู่ที่สองร้อยสี่สิบห้าท่านนะครับผมก็ได้เวลาที่ทนายโชคจะเปิดประเด็นที่จั่วหัวไว้แล้วนะครับผมก็เพิ่งไปเห็นคลิปเขามาครับผมเขาบอกว่าเขาจะให้โจทก์ร่วมนะคัดค้านการประกันตัวนะครับผมอืมอย่าว่าแต่คัดค้านการประกันตัวในชั้นนี้เลยขนาดชั้นที่ศาลเขาออกหมายจับน่ะที่เขาออกหมายน่ะพนักงานสอบสวนเขายังคัดค้านการประกันตัวศาลยังไม่ไม่คัดไม่ยอมรับคำคัดค้านเลยถูกต้องไหมครับเอาจริงๆเนี่ยวันนั้นน่ะมันเป็นการออกหมายจับที่ผิดพลาดผมยังไม่อยากจะพูดยาวเพราะว่ามันเป็นการเงื่อนแง่ของเจ้าที่เขานะฮะเขาอยู่ในข่าวมาตั้งนานเนาะเขาอยู่ในข่าวมาตั้งนานคุณก็มาสอบสวนขึ้นภูเหล็กไฟโน่นนี่นั่นตั้งหลายครั้งคุณก็ไปสอบปากคำเขาตั้งหลายครั้งวันดีคืนดีคุณจะออกหมายจับเขาเนี่ยผมยังไม่พูดถึงนะแต่พักไว้ก่อนอยากรู้ไหมล่ะว่าออกการที่คุณออกหมายจับวันนั้นน่ะชอบไหมอันนี้ก็ทนายก็พูดกันไปหลายครั้งแล้วเนาะจะไม่ขอพูดถึงย้อนหลังกลับไปอีกนะฮะแต่จะพูดประเด็นใหม่นี่แหละประเด็นใหม่ที่ทางฝ่ายโจทก์ร่วมเนี่ยเขาวางแผนไว้พี่น้องเขาวางแผนไว้ว่าจะคัดค้านการประกันตัววัสั้นนะฮะพี่น้องครับการคัดค้านการประกันตัวเนี่ยผู้มีส่วนได้เสียก็สามารถยื่นคำคัดค้านได้แต่พี่น้องทราบไหมครับผมว่าการคัดค้านการประกันตัวเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยเหตุอย่างไรถึงจะคัดค้านคัดค้านแล้วถึงศาลถึงจะรับฟังไม่ใช่ว่าใครอยากคัดค้านก็คัดค้านได้นะครับผมครับคัดค้านมั่วๆก็ไม่ได้นะครับผมพี่น้องการคัดค้านการประกันตัวนี่ต้องปรากฏว่าฟังนะครับพี่น้องการคัดค้านการประกันตัวต้องปรากฏว่าหนึ่งเกรงว่าจำเลยจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะฮะสองจำเลยจะหลบหนีนะฮะมีอยู่แค่สองประเด็นหลักๆที่ผมจะพูดถึงนะครับผมหนึ่งประเด็นที่ว่าจำเลยจะไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานในชั้นนี้ยุ่งเหยิงได้ไหมครับยุ่งเหยิงไม่ได้ครับเพราะอะไรครับเขาสืบมาหมดแล้วคุณจะเอาอะไรมาคัดค้าน เขาสืบพยานกันมาหมดแล้ว แล้วเขาจะไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานได้ยังไงล่ะคำว่ายุ่งเหยิงพยานหลักฐานคือหมายความว่าคือไปแบล็กเมย์ไปบล็อกพยานปากโน้น บล็อกพยานปากนี้ ว่าอย่ามาขึ้นศาลนะ หรือไปข่มขู่พยานปากโน้นพยานข่มขู่พยานปากนี้ว่าให้คุณพูดอย่างนี้อย่างนี้นะถ้าคุณไม่พูดอย่างนี้นะคุณเจ็บตัวคุณจะโดนโน่นนี่นั่นนี่เขาถึงเรียกว่าไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานไอ้แบบเนี้ยถ้ามีเหตุการณ์แบบเนี้ย ศาลจะไม่ให้ประกันตัว แต่คดีนี้เขาสืบพยานกันมาหมดแล้วคุณจะมาใช้เหตุยุ่งเหยิงพยานพยานหลักฐานดังกล่าวนี้ ไม่ได้ ถ้าคุณอ้างเหตุนี้ ข้ออ้างของคุณก็เป็นอันตกไป พูดให้มันมันอ่ะให้มันมันให้มันมันมันปากอ่ะมันพูดได้นะครับผมแต่ด้วยเงื่อนแง่เงื่อนไขของข้อกฎหมายเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาคัดค้านการประกันตัวในชั้นอุทธรณ์ได้นะครับผมอันนี้ผมจะไม่พูดถึงว่าผิดหรือไม่ผิดนะแต่กำลังจะโต้แย้งว่าทางฝ่ายโจทก์ร่วมเนี่ย ทนายเขาเนี่ยบอกมาว่าเขาจะคัดค้านการประกันตัวนะครับเขาบอกว่าโจทก์ร่วมมีสิทธิ์ โจทก์ร่วมมีสิทธิ์ที่จะคัดค้านการประกันตัวนะครับผม อ่าผมจะพูดถึงประเด็นนี้ สรุปนะครับผมเมื่อกี้นี้ ผมบอกแล้วว่า จะคัดค้านการประกันตัวได้ต่อเมื่อต้องปรากฏ พยานหลักฐานต่อศาลว่า จำเลยจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานยุ่งเหยิงก็คือ ไปข่มขู่พยานไปเปลี่ยนแปลงพยานหลักฐานเขา ไปบอกว่าอย่ามาขึ้นศาลนะถ้ามาขึ้นศาลคุณจะเก็บตัวคุณจะได้รับอันตรายนะ อืม ไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไปยุ่งเหยิงยุ่งเหยิงพยานหลักฐาน แต่เคสนี้เขาสืบพยานกันเสร็จแล้วไม่ต้องไปยุ่งเหยิงครับผมจบแล้วครับผมทุกอย่างเข้าสู่สำนวนศาลแล้วอันที่สอง เหตุหลักๆอันที่สองที่คุณจะสามารถคัดค้านได้และจะมีเหตุผลให้ศาลรับฟังได้ต้องปรากฏว่า จำเลยมีพฤติการจะหลบหนี ประธานโทษครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาจำเลยเคยหลบหนีไหมครับ ประธานโทษครับตลอดเวลาที่ผ่านมาจำเลยอยู่บ้านไหมครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาจำเลยอยู่แต่บ้านของจำเลยมาโดยตลอด ตำรวจ มาเรียกไปสอบปากคำก็ไปตามนัดหมายมาขึ้นศาลก็ไปตามนัดหมาย ใช่ไหมครับผม ดังนั้นเหตุที่เกรงว่าจำเลยจะหลบหนี จึงไม่มี จึงไม่มีเหตุที่คุณจะมาคัดค้านโดยอาศัยเหตุนี้ได้ เพราะจำเลยเขามีภูมิลำเนาเป็นที่แน่นอนครับผมที่ผ่านมา ไม่เคยมีสักครั้งเลยที่จำเลย ไม่มาศาลตามที่ศาลนัด จำเลยมาศาลทุกครั้งตามที่ศาลนัด นะฮะ ต่อให้คดีหลักๆใหญ่ๆกว่านี้ศาลก็ยังให้ประกันตัวนะครับผมอันนี้ผมยังไม่แตะต้องเรื่องว่าผิดถูกนะครับผมเพราะว่าผิดถูกตรงนี้ ผมผมผมจะพักไว้เพราะว่าทนายทางฝ่ายโจทก์ร่วมเขาบอกว่าเขาจะคัดค้านการประกันตัวว่าซ่าน นะฮะ คดีฆ่าคนตายโดยเจตนาฆ่าต่อหน้าต่อตานี่แหละศาลยังให้ประกันตัวได้เลยนะครับเพราะอะไรครับ ผมเคยเกริ่นไว้หลายครั้งแล้วว่าคดีอาญาเนี่ย ศาลหรือกฎหมายเราเนี่ยถือเอาจำเลยเป็นประธานในคดี กฎหมายถือเอาจำเลยเป็นประธานในคดีนะครับ นะฮะขอเน้นย้ำนะครับผมครับ ไม่ใช่ว่าเรานึกอยากจะคัดค้านก็คัดค้านก็ก็ยื่นมาได้ครับผมครับก็ไม่ว่ากันแหละอ่าจะคัดค้านเนาะอืม แต่คำคัดค้านนั้น โดยวิสัยของกฎหมายศาลจะรับหรือไม่ ยังไม่ปรากฏเหตุครับผมครับ นี่ครับ คือเหตุผลที่ผมจะนำมาพูดนำมาเล่าสู่พี่น้องฟังว่า ข่มขู่มาว่าจะคัดค้านการประกันตัวไม่ต้องกังวลใจครับ ขณะตำรวจที่ออกหมายจับ ในวันที่ ออกหมายจับ ยังติดสำนวนมาว่าหากจำเลยยื่นขอประกันตัวชั่วคราวหรือขอ ประกันตัวเนี่ย ทางพนักงานสอบสวนขอคัดค้าน ศาลก็ไม่รับฟังหรอกครับ สุดท้ายศาลก็ให้ประกันตัวตั้งแต่ครั้งแรกเลยถูกต้องไหมฮะเพราะว่าอะไรครับ จำเลยเขามีภูมิลำเนาเป็นที่แน่นอน คดีนี้สืบสวนกันไปสืบสวนกันมาเนี่ย เกือบปีหนึ่ง ขึ้นภูเหล็กไฟ เป็นปี จำเลยก็พาไปพาตำรวจไปบ้างพาโน่นไปนี่ไปบ้างนะครับผมเรียกสอบปากคำจำเลยตั้งหลายครั้งจำเลยก็ให้ความร่วมมือมาโดยตลอด แล้วจำเลยจะหลบหนีทำไมนะครับผม กล่าวอ้างได้แต่ไม่มีเหตุครับก็เลยจะเอามาพูดสู่ฟังเนาะนะครับผม นะครับผมครับ สวัสดีคุณหลานเยอะ เอฟ ซี พตครับผมสวัสดีคุณชวีวันนะครับ อ่า ก็รอผลครับผม แต่แต่ว่าผมไม่ได้มาโต้แย้งว่าจะผิดหรือถูกนะ นะฮะเพราะว่าสืบพยานเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผม แต่ผมได้ยินมาไงว่าทางฝ่ายทนายฝ่ายโน้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะคัดค้านการประกันตัว นะครับผมก็ มันเป็นสิทธิ์ของทางฝ่าย ฝ่ายพอตอที่จะให้ความรู้ทางกฎหมายแก่ เอฟ ซี เนาะ นะครับผมถ้าฝ่ายตรงโน้นเข้ามา ก็ก็แล้วแต่เขาไงก็ไม่ว่ากันคุณก็ยื่นมาสิครับผม ก็ยื่นเข้ามาได้เลยว่าคุณจะคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากสาเหตุอะไร ยื่นเข้ามาละลอยไม่ได้นะต้องแสดงเหตุด้วยคุณต้องแสดงเหตุด้วยว่าเขาจะหลบหนีเพราะอะไรล่ะ นะฮะ เพราะอะไร แสดงมาให้ได้ครับผมครับ ตั้งแต่ต้นจนจบตั้งแต่มีกระบวนการ แจ้งความจนถึงกระบวนการสืบสวนสอบสวนนะครับผม จำเลยก็อยู่ในพื้นที่มาโดยตลอด นะฮะจะเอาอะไรหลบหนีครับผมครับอืม นะฮะ ประเด็นที่สองที่ผมจะพูดถึงก็คือว่า อ่าประเด็นเรื่อง แถลงการปิดคดีเนาะ การแถลงการปิดคดีเนี่ยสามารถทำได้สองอย่างนะครับผมพี่น้องคือแถลงการโดย วันสุดท้ายที่มีการสืบพยานก็คือ อ่าแถลงด้วยวาจานะครับผมหรือถ้าไม่แถลงด้วยวาจาก็คือแถลงเป็นหนังสือนะครับ พพี่น้องทราบไหมครับผมว่าคำว่าแถลงการปิดคดีหมายความว่าอย่างไร คำว่าแถลงการปิดคดีเนี่ยหมายความว่า โจทก์ จำเลยคุณต้องชักแม่น้ำทั้งห้ามานะครับผมชักแม่น้ำทั้งห้าอ้างอิงเหตุผลมาเลยว่า จากการสืบพยานโจทก์ พยานหลักฐานโน่นนี่นั่นทางวิทยาศาสตร์พนักงานสอบสวนโน่นนี่นั่นจำเลยก็เหมือนกันครับผมครับ แถลงการปิดคดี ก็คือการโน้มน้าวใจศาลว่า ถ้าโจทก์แถลงก็คือแถลงว่าจำเลยมีความผิด ควรจะมีความผิดพิพากษาลงโทษจำเลยอย่างไร ถ้าจำเลยแถลงการปิดคดีก็คือหมายความว่าจำเลยก็จะแถลงการว่า คดีควรจะยกฟ้องคดีโจทก์เพราะเหตุผลอย่างไรโดยโจทก์จำเลยต้องอ้างอิงพยานหลักฐานที่สืบมาทั้งหมด เอาหลักฐานที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยเอามารวบรวมสั้นๆนะครับผมขอเน้นย้ำว่าสั้นๆนะครับผมกระชับเพราะว่าถ้าเกิดยาวเนี่ยศาลจะไม่อ่านนะครับผมศาลจะไม่ฟัง ดังนั้นเนี่ยการแถลงการปิดคดีที่ดีเนี่ยก็คือว่าต้องสั้นกระชับได้ใจความ โน้มน้าวใจศาลว่าอาศัยพยานหลักฐานใดที่จะทำให้ศาลยกฟ้อง นิติวิทยาศาสตร์ฟังไม่ได้เพราะอะไรใบรับรองแพทย์ฟังไม่ได้เพราะอะไร จำเลยเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะอะไรก็คือเป็นการเอาพยานหลักฐานที่สืบมาทั้งหมดเนี่ย ชักมา ชักแม่น้ำทั้งห้ามาเนี่ยเพื่อโน้มน้าวใจศาลให้ศาลเชื่อให้ศาลคล้อยตาม ตามพยานหลักฐานที่เราแถลงการว่าควรจะยกฟ้องคดีโจทก์เพราะอะไร นี่คือหลักการแถลงการปิดคดีนะครับผม นะฮะ การแถลงการปิดคดีเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับผมขอเน้นย้ำนะในทางปฏิบัติเนี่ยจะจะแถลงการปิดคดีหรือไม่ก็ได้นะครับผมครับนะฮะแถลงการปิดคดีขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าเป็นการ เอาพยานหลักฐานที่สืบมาทั้งหมดถ้าจำเลยแถลงการปิดปิดคดีก็คือหมายความว่าคือ จำเลย ต้อง แถลงช่องให้ศาลเห็นว่าคดีนี้ศาลควรจะยกฟ้องเนื่องจากเหตุผลอะไรพยานหลักฐานโจทก์ฟังไม่ได้เพราะอะไร จำเลยเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะอะไรก็ชักแม่น้ำทั้งห้ามาให้ศาลเห็น เชื่อมโยงด้วยพยานหลักฐานเพื่อที่จะโน้มน้าวเพื่อที่จะโน้มน้าวศาลให้ศาลเชื่อและคล้อยตาม นี่คือหลักการของคำว่า แถลงการปิดคดีนะครับผมครับ ไม่ใช่แถลงเข้าไปเฉยๆนะครับผมว่าจำเลยศาลควรจะพิพากษายกฟ้องจำเลยนะครับผม แทบ แทบจะเรียกได้ว่าเป็นการเรียบเรียงเอาพยานหลักฐานมาร้อยเรียงเป็น มาให้ศาลเห็นนะครับผมครับ นะฮะ แถลงแค่อักษรไม่ได้ต้อง ต้องเอาหลักฐานที่มีอยู่ทั้งหมดที่สืบมาเนี่ยมาเชื่อมโยงให้ศาลเห็นด้วยนะครับผมออกนอกสำนวนไม่ได้เลยนะทีนี้เห็นไหมครับผม แถลงการปิดคดีจะเอาเรื่องราวภายนอกคดีภายนอกสำนวนมาแถลงไม่ได้ต้องเอาพยานหลักฐานที่ปรากฏแล้วอยู่ในสำนวนศาลเนี่ยมาเชื่อมโยงมาบอกศาลให้ศาลที่ว่าพยานโจทก์สืบแล้วมาสืบมาแล้วนี่มีช่องว่าง พยานหลักฐานไม่น่าเชื่อถือพยานหลักฐานไม่ชัดแจ้งเพราะว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เครื่องจับเท็จฟังไม่ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับผมเช่นผมฟังไม่ได้เพราะว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับผม อย่างเงี้ยนี่คือการแถลงการปิดคดี โน้มน้าวใจศาลนั่นเอง นะฮะเพราะอะไรครับผมเพราะว่านี่แหละครับผมคดีอาญาสู้กันด้วยหลักเหตุผลและพยานหลักฐานนะครับผมครับ นะฮะวันนี้ผมพูดสองเรื่องนะครับผมผมขอเวลาอีกแค่สองนาทีผมจะไม่พูดยาวนะครับผมครับนะฮะจะเอาแต่เนื้อเนื้อจะไม่จะไม่จะไม่ลง จะไม่ไป เนิ่นช้านะครับผมครับ ขอกราบขอบพระคุณคุณสุภานีรัตนกุลครับผมที่ให้กำลังใจทนายโชคมาสองร้อยบาทนะครับผมครับ ครับผมขอบพระคุณครับผู้ใหญ่ใจดีครับผมคุณสุพันนีนะครับผมครับ นะฮะ นี่ครับผมคือหลักการ คดีความดังว่านะครับผม พูดเอามันพูดเอาความสะใจ พูดได้แต่เงื่อนแง่ของกฎหมาย หนึ่ง การคัดค้านการประกันตัวต้องปรากฏเหตุผลสองประการคือหนึ่งเกรงว่าจำเลยจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานแต่เคสนี้เขาสืบพยานไปแล้วอาศัยเหตุนี้ไม่ได้ครับผมเขาสืบหมดแล้วครับผมครับจบแล้วครับผมครับเขาแถลงการ หมดพยานกันหมดแล้วครับผมครับจนนัดฟังคำพิพากษาแล้วถูกต้องไหมครับผม นะฮะ คำว่ายุ่งเหยิงพยานหลักฐานจึงไม่มี สอง เกรงว่าจำเลยจะหลบหนี นะฮะ ไอ้คำนี้ มันต้องปรากฏเสียก่อนว่าจำเลยเป็นผู้กระทำความผิดนะ นะครับผมต้องปรากฏเสียก่อนว่าจำเลยเป็นผู้กระทำความผิดนะและศาลพิพากษาลงโทษจำคุกจำเลยนะถึงจะมาอ้างเหตุนี้ได้ถูกต้องไหมครับ โอเคเรื่องนี้ผมจะพักไว้นะแล้วว่าผิดหรือไม่ผิดนะเพราะว่าพูดกันมาเยอะแล้วบ่อยแล้ว นะครับผมก็เลยจะขอพักไว้ นะฮะดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณจะอาศัยเหตุนี้ รับรองฟังไม่ขึ้นครับผมครับอ่ะอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งที่ผมพูดไปแล้วนะครับผมเผื่อท่านใดที่มาช้าอาจจะฟังไม่ทันผมก็จะสรุปสั้นๆให้ฟังนะครับผมอันที่สองที่ผมพูดในในในไลฟ์นี้ก็คือว่า อ่าแถลงการปิดคดีคืออะไร แถลงการปิดคดีก็คือ สรุปย่อนะครับผมครับ คือ การเอาข้อเท็จจริง พร้อมกับพยานหลักฐานที่นำสืบมาแล้วทั้งหมดในสำนวนศาลเอามาร้อยเรียงเอามาร้อยเรียง เชื่อมโยง ให้ศาลเห็นว่า ศาลควรจะพิพากษายกฟ้องโจทก์ เพราะจำเลยเป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยเหตุผลอะไรประกอบด้วยพยานหลักฐานอย่างไรบ้าง นะครับผมนี่คือเป็นการใช้ ใช้ใช้ความรู้ทั้งหมดที่ ที่จำเลยสืบพยานมาใช้ความรู้ทั้งหมดที่โจทก์สืบพยานมาเอามาปิดคดี มาโน้มน้าวใจศาลให้ศาลเชื่อเราว่า จำเลยคนผิดจำเลย ไม่ผิดเพราะอะไรนี่นี่ผมพูดเป็นแบบเนื้อหาของกฎหมายนะครับผมอธิบายให้ฟังร่วมกันเนาะ นะครับผมครับ อ่า แต่ที่ผมเห็นที่ฟังมาคือเป็นการแถลงการด้วยวาจา ถ้าแถลงการด้วยวาจาศาลก็ต้องฟังเฉยๆอย่างนี้ครับผมอืมอืม อืมอ่าแถลงมาอืมอืม วันสุดท้ายที่มีการสืบพยานเสร็จ ผมเข้าใจว่าวันนั้นมีการแถลงการปิดคดีด้วยวาจาของพนักงานอัยการนะครับผม ท่าน เจ้าของสำนวนท่านก็จะอืมอืมอืม ครับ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 อย่างนี้เลยครับผมครับเพราะอะไรเพราะอะไรครับผมเพราะว่าการแถลงการปิดคดีเนี่ยควรทำเป็น คำแถลงการเป็นลายลักษณ์อักษรครับผมครับ ติดไว้ในสำนวนเลย อ้างอิงพยานหลักฐานใดคุณเชื่อมโยงมาให้หมดเลย อ้าง อ้างเชื่อมโยงพยานปากโน้นปากนี้ว่าอย่างนี้ ประกอบกับพยานนิติวิทยาศาสตร์นี้ นะอย่างเงี้ยนะครับผม มันก็จะปรากฏเป็นเอกสารเป็นเป็นเป็น paper เนาะเป็นลายลักษณ์อักษรให้ศาลเอามาทบทวนทั้งในศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาได้ แต่ถ้าเกิดแถลงการด้วยวาจา ก็ ไม่มีหลักฐานอะไรเพราะแถลงวันนี้ พรุ่งนี้ศาลก็ลืมนะครับผมครับ เอ๊ะ เมื่อวานนี้เมื่อก่อนนี้เอ๊ะเดือนโน้นเดือนนี้เดือนก่อนโน้น อัยการโจทก์เขาแถลงว่ายังไงนะลืมแล้วเอ๊ะเดือนโน้นเดือนนี้ทางทนายจำเลยแถลงการปิดคดีว่ายังไงนะ ยิ่งไปถึงศาลอุทธรณ์ยิ่งไม่ต้องยิ่งไม่ต้องไปพูดถึงครับผมครับ ดังนั้น สิ่งที่ดีที่สุดคือการแถลงการถ้าจะนะถ้าจะถ้าจะแถลงการปิดคดี ทนายโชคแนะนำว่าควรแถลงการเป็นลายลักษณ์อักษร นะครับผมเชื่อมโยงไปให้ศาลเชื่อให้ศาลเห็นคล้อยตามนะครับผมแต่ทนายแต่คำว่าแถลงการปิดคดีนี้ จะแถลงหรือไม่ก็ได้นะครับผมครับ ถึงโจทก์ไม่แถลงถึงจำเลยไม่แถลงศาลก็ทำคำพิพากษาได้อยู่แล้วนะครับผม ย้ำนะครับ ถึงโจทก์จะไม่แถลงการปิดคดีถึงจำเลยจะไม่แถลงการปิดคดีศาลก็ทำคำพิพากษาได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าการแถลงการปิดคดีของโจทก์และจำเลยเนี่ยเป็นการเชื่อมโยงแม่น้ำทั้งห้าชักแม่น้ำทั้งห้ามาโน้มน้าวใจศาลว่าคดีของตนควรจะคดีฝ่ายของตนควรจะชนะคดี ด้วยเหตุผลอะไร อาศัยพยานหลักฐานใด นะครับ นี่คือคำสรุปย่อๆจากทนายโชคครับผมครับ วันนี้สองเรื่องครับผม นะฮะไม่แยกละเอามารวมกันเลยนะครับผม ขอทักทาย เอฟ ซี ครับสวัสดีครับคุณคลินเนี่ยครับคุณเล็กสวัสดีครับคุณสมบัติบุญมีนะครับผม อ่าถ้าจะมีใครเข้ามาที่ไม่เป็นที่ต้องการผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมครับ เอฟ ซี ไม่ต้องกังวลใจแล้วนะครับผมครับทนายโชคก็เข้าใจกฎเกณฑ์แล้วนะครับผมเขามีสิทธิ์ที่จะเข้ามาเนาะ นะครับผมครับเพราะว่าผมเปิดสาธารณะนะครับ นะฮะทุกคนมีสิทธิ์เข้ามาครับ เขาจะพาดพิงยังไงก็ก็ปล่อยให้เป็นไปตามความคิดของเขานะครับผมเพราะว่าเราจะไม่ไปก้าวก้าวล่วงตรงนั้นแล้วล่ะเพราะว่าเรา ข้ามผ่านไปได้แล้วครับผมครับ อ่าคุณโสอ่าคุณนงนง แจงคุณชวีสวัสดีครับ คุณทวินยิ้มนะครับสวัสดีครับคุณหวานเจี๊ยบกลัวจัง <laughs> แล้วแต่นะครับผมครับไม่เป็นไรครับผมคุณคลินิกครับผม นะฮะ คุณมดตะนอย อ่าขึ้นศาลมาแล้วเมื่อสักครู่วันที่คุณมดตะนอยถามว่าทนายโชคขึ้นศาลกับบักแป้งเมื่อไหร่คะก็ขึ้นศาลมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกนะครั้งต่อไปจะเป็นวันที่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมสิบห้าสิงหาคม เดือน เดือนสิงหาคมนี้ครับผมครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับผมครับ นะฮะใช่ครับผมครับคุณสาวเมืองเพชรคือผมให้ความรู้เป็นพื้นฐานทั่วไปว่าคดีอาญาเนี่ยเราจะแถลงการปิดคดีหรือไม่ก็ได้นะครับผมครับโดยยกตัวอย่างคดีนี้ มาเป็นองค์ประกอบนะฮะเพราะว่า pattern ของคดีอาญาเนี่ยมันเป็น pattern เหมือนเหมือนกันครับผมครับคดีแพ่งก็เหมือนกันครับผมก็เป็น pattern เหมือนกันนะครับผมครับ แล้วก็ผมก็พูดไปถึงเรื่องที่ว่าก็คือที่บอกว่ามีการประกันตัวคัดค้านการประกันตัวเนาะ ผมก็อธิบายวิเคราะห์ให้เป็นสองอย่างว่าการที่จะคัดค้านการประกันตัวก็ต้องมีเหตุสองอย่างเนาะนะฮะอันนี้ผมพูดเป็นวิชาการแล้วนะอย่าเอาผมไปโยงเรื่องอื่นนะครับผม นะฮะสวัสดีครับคุณหนูดีล้านลาครับผมนะฮะคุณครีมโมบายสวัสดีครับคุณรัตดาโพธารามครับผมคุณเอทีจิตี้นะครับผมสวัสดีครับ คุณหลงรักดอยแดงครับกับผมก็ ก็ขออนุญาตจบจบไลฟ์นี้เพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่า ไม่อยากจะพูดหรืออะไรต่างๆให้มัน เป็นน้ำๆนะครับผมมันจะน่าเบื่อเนาะทนายโชคก็จะพูดสรุปบีฟเอาเฉพาะเนื้อหาสาระเพราะรู้ว่าเวลาของ เอฟ ซี เนี่ยเป็นเวลาที่มีค่าอยากฟังแต่สิ่งที่มันเป็นเนื้อๆนะครับผมกับผมทนายโชคก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเนื่องจากติดภารกิจงานว่าความ เยอะจริงๆครับผมครับทำคนเดียวครับผมครับก็ขอให้ เอฟ ซี พอตอทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยมีความสุขมีความสุขมีความสุข จงชนะ อุปสรรคทั้งปวง ทุกประการครับผมสวัสดีครับ